สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับปูนงลักษ์ค่ะ วันนี้ปูจะมาพูดคุยเรื่องที่เกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ ก็คือ เจ็ด สัญญาณเตือนโรคหัวใจนะคะ ตอนนี้คือเรายังไม่รู้หรอกว่าเราอะ หัวใจปกติดีหรือเปล่า แต่ปูจะมีแนะนำ เจ็ด เช็คลิสต์นี้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณเปรียบเทียบดูว่าตอนนี้ร่างกายของคุณของคุณพี่ทุกท่านเนี่ยค่ะ ยังปกติดีหรือเปล่านะคะ หัวใจของคุณพี่ยังปกติดีหรือเปล่าค่ะ ก็คือนะคะ หัวใจอ่ะมันมีหน้าที่สูบฉีดเลือดใช่ไหมคะอ่าอย่างโรคไตโรคเบาหวานนะคะ ไตเบาหวานหัวใจเนี่ยจะเป็นโรคที่สัมพันธ์กันนะคะอ่าเรียกทางการแพทย์ก็คือโรค เอ็น ซี ดี นะคะ เอ็น ซี ดี ก็คือไตหัวใจเบาหวานนะคะ เวลาเป็นโรคใดโรคหนึ่งแล้วอ่ะอ่ามันก็จะเริ่มจากเบาหวานหรือความดันสูงนะคะ ทานยาต่อเนื่องไปนานๆ ก็จะเริ่มไตเสื่อมลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วสุดท้ายก็คืออ่าถ้าค่าไตต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอเขาก็จะคุยเรื่องอ่าฟอกไตแล้วนะคะ ว่าคุณจะตกลงคุณจะฟอกที่หน้าท้องหรือคุณจะฟอกที่แขนนะคะ แต่ทีเนี้ยเรามาคุยกันเรื่องโรคหัวใจนะคะ โรคหัวใจ หัวใจของหนึ่งคนก็จะมีหนึ่งดวงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลบำรุงรักษานะคะ ให้หัวใจของเราเนี่ยเสื่อมช้าลงที่สุดนะคะ วันนี้ปูก็จะมีเจ็ดเทคนิคนะคะ ที่จะ มาช่วยไขข้อข้องใจว่า เอ๊ะ ปัจจุบันเนี่ยบางท่านอายุ สี่สิบ บางท่านอายุ ห้าสิบ บางท่านอายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ แล้วนะคะ ที่ทุกท่านติดตามปูมาเนี่ยค่ะ วันนี้ก็อยากจะมา แนะนำเจ็ดวิธีนะคะ ก็คือข้อหนึ่งนะคะ เหนื่อยปกติ ถ้า วันถ้าคุณพี่ปกติใช้ชีวิตทำงานบ้าน ทำงานปกติหรือทำสวนแล้วไม่เหนื่อย แล้วมีวันหนึ่งแค่เดินรอบบ้าน หรือแค่ลุก ทำกิจวัตรของตัวเองนิดๆหน่อยๆ แล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ นั่งพักแล้วไม่หายนะคะ นั่งพัก สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะ นั่นแหละก็คือว่าให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่าเราอาจจะมีปัญหาหัวใจนะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะ แน่นหน้าอก แน่นหน้าอกบางทีก็ มันแบบมันมันแน่นแน่นตรงเนี้ยค่ะแล้ว ดื่มน้ำแล้วหรือพักผ่อนแล้วอย่างเงี้ยมันไม่หายก็คือ ให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนนะคะแต่ก่อนที่จะตั้งข้อสังเกตอ่าไม่ใช่ว่า อ่าเด็กอายุยี่สิบหรือสามสิบต้นๆแล้วไปตั้งข้อสังเกตว่าการที่คุณแน่นหน้าอกแล้วมันจะเกี่ยวกับโรคหัวใจทั้งหมดนะคะ มันก็มีช่วงวัยของมันด้วยนะคะสำหรับคุณพี่ที่อายุห้าสิบหรือห้าสิบปีขึ้นไปแล้วเวลาแล้วคุณมีโรคประจำตัวโรคเบาหวานโรคความดันอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งคุณมีอาการแน่นหน้าอกนะคะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะคะถ้าเป็นบ่อยๆ ขอย้ำนะคะว่าเป็นบ่อยๆไม่ใช่ว่าเป็นปีละครั้งแล้วจะเป็นโรคหัวใจนะคะเป็นบ่อยๆเหมือนเป็นทุกสามวันทีหรืออาทิตย์หนึ่งเป็นทีอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจนะแต่ก่อนที่คุณจะมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจมันควรที่จะมีปัญหาเรื่องความดันมาก่อนน้ำตาลสูงมาก่อนโรคอ้วนมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะหรือพักผ่อนน้อยทำงานหนักอย่างเงี้ยมันทุกอย่างมันมีเหตุและปัจจัยไม่ใช่ว่าคุณใช้ชีวิตของคุณปกติแล้ววันหนึ่งคุณบอกว่าเฮ้ยแน่นหน้าอกจังอะไรแบบนี้ค่ะทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยก่อนที่จะอ่าก่อนที่จะลงความเห็นว่า อาจจะเป็นโรคหัวใจต้องมีเหตุปัจจัยก่อนนะคะ แล้วก็ข้อสามขออนุญาตอ่านเนาะนอนราบแล้วเหนื่อยอ่านอนราบหมายถึงการที่คุณอ่าคุณพี่อ่ะนอนหมอนปกตินะคะบางคนคือหมอนมันก็ไม่สูงมากหรอกนะคะที่เราอ่ะปัจจุบันนอนกันนะคะถ้านอนหมอนปกติแล้วเริ่มหายใจไม่ออกเริ่มอึดอัดอึดอัดเริ่มอยากเอาหมอนออกอย่างเงี้ยค่ะอยากเอาหมอนออกให้หัวนอนแบบต่ำกว่าหรือเริ่มที่จะ หาแบบนั่งหลับอะไรแบบนี้ค่ะนั่งหลับหรือนอนหมอนที่สูงขึ้นถึงจะหายใจออกนะคะก็คือนั่นแหละให้เป็นเป็นเป็นข้อสังเกตหนึ่งที่ว่าคุณอะเริ่มมีอาการน้ำท่วมปอดแล้วนะคะน้ำท่วมปอดก็คือปอดอะแทนที่มันจะมีอากาศมันอากาศในปอดอะแทนที่มันจะเป็นอากาศทั้งหมดแต่มันดันมีน้ำเลือดหลงเหลือก็คือเลือดหลงเหลือในปอดนะคะเลือดหลงเหลือในปอด เพราะฉะนั้นการที่ มีเลือดบางส่วนอยู่ในปอดนะคะก็คือ เขาเรียกว่าน้ำท่วมปอดเพราะฉะนั้นจะนอนราบไม่ได้ต้องนอนหมอนสูงๆหรือนั่งหลับนะคะถึงจะ รู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณนอนราบไม่ได้แล้วเริ่มหายใจไม่สะดวกนะคะอยากที่จะนั่งลุก หรือลุกยืนหรือนั่งหลับอย่างเงี้ยค่ะให้ให้ ตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจแล้วนะคะแล้วก็ข้อสี่ตื่นมาหอบตอนกลางคืนตื่นมาหอบตอนกลางคืนก็คือว่า คุณพี่นอนไปแล้วนะคะ นอนไปแล้ว หลับไปแล้ว แล้วนอนต่อไม่ได้ นอนต่อไม่ได้นะคะ ต้องลุกขึ้นมาแล้วหายใจหอบ ประมาณนี้ค่ะ คือต้องลุกขึ้นแล้วแบบ เนี้ยหายใจไม่ออกแบบนอนต่อไม่ได้รู้สึก แล้วนอนคือมันไม่สะดวกมันไม่โล่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเป็นบ่อยๆ ให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลยนะคะ ว่าอาจจะเป็น โรคหัวใจ โรคที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจ โรคหัวใจ มีหัวใจขาดเลือด หัวใจขาดเลือด หัวใจตีบ หัวใจโต หัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจวาย มีหลายเหตุปัจจัยนะคะ มีหลายอย่าง แต่ที่แนะนำคือคร่าวๆ ให้สังเกตตัวเองจะได้ รู้ก่อน ดูแลก่อนนะคะ จะได้ไม่แย่ลงนะคะ ตื่นมาหอบตอนกลางคืนเสร็จแล้ววูบค่ะ ข้อห้า วูบ วูบก็คือแบบ ก็คืออยู่เฉยๆแล้วมันก็วูบไป เป็นลมไป หรือฟุบไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าช่วงนั้นเรานอนดึกพักผ่อนน้อย อาการวูบเนี่ยก็คือเป็นปกติ แต่ถ้าคุณพี่นอนปกติใช้ชีวิตปกติ ทุกอย่างปกติแล้วเกิดมาวันหนึ่งนั่งนั่งอยู่ วูบ ง่วงแบบเหมือนจะเป็นลมอย่างเงี้ยค่ะ ให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ปูบอกนะคะ อย่างที่ปูบอกว่า มันต้องมีเหตุปัจจัยก่อนนะคะ หนึ่ง อายุคุณ อาจจะมากกว่า ห้าสิบ แล้วคุณเริ่มมีปัญหาเรื่องโรคอ้วน น้ำหนักเกิน ไขมันในเลือดสูง เป็นความดัน เป็นเบาหวาน ต้องทานยา อย่างเงี้ยค่ะ ไอ้พวกนี้คือเหตุปัจจัยที่จะ ต้องสังเกตว่าอาการที่ปูชี้แจงมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย มันเป็น ข้อที่จะนำพาให้เราสังเกตตัวเองหรือสันนิษฐานตัวเองว่าเราอ่ะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะคะ วูบใจสั่นนะคะ วูบใจสั่นถ้าปกติมีวันหนึ่งแล้วคุณใช้ชีวิตปกติแล้วคุณไม่เคยวูบแล้วคุณมาวูบนะคะ ก็ให้ คิดดูก่อนนะคะ ให้ให้รวบรวมข้อมูลก่อนว่ามันมีเหตุปัจจัยหรือเปล่า คุณเป็นโรคต่างๆหรือเปล่า หรือ ช่วงนี้แค่คุณนอนน้อย คุณพักผ่อนน้อย คุณอยู่ในที่ที่อับอากาศหรือออกซิเจนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ต้องพิจารณาก่อนที่จะ ฟันธงนะคะว่าคุณเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า อืม แล้วก็ข้อเจ็ดขาบวมนะคะ ขาบวม ขาบวม เพราะว่าเลือดมัน เลือดมันหัวใจมันสูบฉีดเลือดนะคะถ้าหัวใจเราเริ่มมีปัญหามันก็จะบีบ หัวสูบฉีดได้น้อยลงหรือทำงานลำบากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนขามันก็จะบวมนะคะโรคไตโรค ตับมีโรคตับโรคไตเบาหวานขาก็บวมได้เหมือนกันนะคะขาบวมก็คือว่าเวลาเหมือนขาบวมๆมีเวลาพี่กดลงไปมันจะบุ๋ม กดบุ๋มถ้ามันเด้งกดปุ๊บเด้งปั๊บแสดงว่าปกติกดปุ๊บเด้งปั๊บแสดงว่าปกติแต่ถ้ากดปุ๊บ แล้วเอามือออกแล้วมันยังเป็นหลุมอยู่อันนั้นเขาเรียกว่ากดแล้วบุ๋ม ขาบวมนะอันนี้คือกดแล้วบุ๋มแสดงว่ามีอาการบวมนะคะอันนี้ชัดเจนนะคะว่า ว่า ไตคุณเริ่มมีปัญหาแล้วแหละนะคะเพราะเลือดมันจะไหลลงข้างล่างนะคะหัวใจมันก็จะเริ่มมีปัญหาสูบฉีดเลือดขึ้นข้างบนไม่ได้เลือดส่วนใหญ่จะไหลลงข้างล่างเพราะฉะนั้นจะเกิดปัญหาเรื่องขาบวมนะคะก็คือ ตามนี้นะคะที่ปูอยากจะเอาเคล็ดลับนะคะข้อสังเกตเจ็ดข้อสังเกตเจ็ดเทคนิคเจ็ดวิธีนี้นะคะมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะมาบอกต่อคุณพี่ทุกท่านนะคะหรือคุณคุณป้าคุณน้าคุณอาที่ติดตามปูอยู่นะคะว่า เมื่อ เมื่อเรามีสักโรคหนึ่งในร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันสูงนะคะหรือไขมันในเลือดสูงหรือคุณพักผ่อนน้อยนะคะเมื่อร่างกายของคุณพี่เป็นสักหนึ่งโรคนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารนะคะไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารร่างกายเราก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น ถึงได้ ถึงได้ พยายาม เตือนนะคะว่าก่อนที่โรคไตจะเสื่อมก่อนที่คุณคุณจะเป็นไตระยะสี่ระยะห้ามันจะเป็นไตระยะที่เริ่มเสื่อมก่อนระยะหนึ่งระยะสองระยะสามระยะสามจะมีสอง สอง แบ่งครึ่งนะคะว่าเป็น สาม เอ แล้วก็ สาม บี อ่ามันจะค้างอยู่ที่ สาม เอ สาม บี ก่อนนะคะถ้าเรารีบดูแลตัวเองเรารีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนอาหารการกินนะคะรู้ว่าอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้ ความเสื่อมของไตมันสามารถฟื้นฟูได้มันสามารถทำให้ไตที่เสื่อมอ่ะมันดีขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้น โรคทุกอย่างนะคะโรค โรค เอ็น ซี ดี นะคะเบาหวานความดันหัวใจ หรือโรคไตมันทำให้ เป็นสาเหตุหนึ่งของ โรคหัวใจนะคะเป็นบ่อเกิดของโรคหัวใจนะคะเพราะ โรคหัวใจอ่ะมันเกิดจาก การที่เลือดของคุณไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือดของคุณมี อ่ามีไขมันมีของเสียเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ไตมันทำหน้าที่สูบฉีดเอ้ยไตทำหน้าที่ฟอกเลือดให้ สะอาดขึ้นนะคะถ้าไตเรามีปัญหาเลือดของเราก็จะ อ่า ไม่สะอาดหรือสะอาดน้อยลงตามระยะของไตนะคะ ไตมันมีห้าระยะเพราะฉะนั้นกว่าที่มันจะเสื่อมอ่าถ้าคุณพี่ทุกท่านใส่ใจดูแลตัวเองคุณก็จะรู้ว่าคุณเข้าสู่ระยะที่หนึ่งระยะที่สองหรือตอนนี้อยู่ที่ สาม เอ อยู่ที่ สาม บี หรือระยะที่สี่ ระยะที่ห้าถ้าระยะที่สี่ก็ ต้องรู้แล้วแหละว่ามันอาจจะเข้าสู่ระยะที่ห้าเร็วช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับ การปฏิบัติตัวของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดสัญญาณเตือนโรคหัวใจ พูดมาซะเยอะเลยนะคะก็คือว่า เจ็ดสัญญาณเตือนโรคหัวใจเราปูสรุปให้เนาะสำหรับท่านใดที่แค่ตอนนี้ร่างกายยังปกติดียังแข็งแรงดีอย่างเงี้ยค่ะอยากที่จะมาฟังว่าเอ๊ะ หนึ่งถึงเจ็ดข้อที่ปูได้กล่าวไปเนี่ย ในนั้นมีคุณพี่ด้วยหรือเปล่านะคะจะได้รีบดูแล เรื่องหัวใจตัวเองนะคะเพราะว่าจะได้จะได้แบบใช้ชีวิต เมื่อสูงวัยอย่างมีความสุขนะคะไม่เป็นโรคเป็นภัยอย่างเงี้ยค่ะเจ็ดสัญญาณเตือนโรคหัวใจขอสรุปให้อีกนิดนึงนะคะก็คือเหนื่อยผิดปกติแต่ก่อนเคยออกแรงทำงานได้ปกติแต่ตอนนี้แค่นั่งแค่ลุกแค่เดินเดินในรอบบ้านหรือทำงานเล็กๆน้อยๆก็เหนื่อยแล้วแล้วก็เป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะเป็นทุกวัน สองสามวันเป็นทีอย่างเงี้ยแล้วหาสาเหตุไม่เจออันเนี้ย ให้ ให้ให้เริ่มเอ๊ะแล้วว่า หรือว่าฉันจะเป็นโรคหัวใจแบบเนี้ยค่ะแน่นหน้าอกนะคะแน่นหน้าอกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะคะอาการเนี่ยมันก็ตอบไม่ถูกว่าเออมันจะมาตอนไหนแต่ถ้ามันมาบ่อยๆแต่ถ้าคุณพี่แน่นหน้าอกบ่อยๆแน่นทุกวัน สองสาม วันเป็นทีหรือมาทีๆบ่อยๆอย่างเงี้ย ให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานความดันสูงอยู่แล้วความดันสูงนะคะแน่นหน้าอกมันสัมพันธ์กันนะคะ ก็ ก็ก็ให้ ให้เฝ้าระวังได้แล้วว่าเราอ่ะอาจจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะคะแล้วก็นอนราบไม่ได้หายใจไม่ออกนะคะนอนราบไม่ได้หายใจไม่ออกอย่างที่บอกนอนนอนหมอนปกติไม่ได้ต้องนั่งหลับหรือนอนหมอนสูงขึ้นอันนี้ให้สังเกตได้เลยนะคะแล้วก็ นอกจาก อาการโรคหัวใจแล้วก็ ให้สังเกตให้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 ระบุ นะคะ ว่าคุณอาจจะเป็นน้ำท่วมปอดก็ได้นะคะ ตื่นมาหอบตอนกลางคืนคุณพี่นอนอยู่นอนหลับสนิทเราสักพักหนึ่งสะดุ้งตื่นแล้วมา เนี่ยหายใจไม่ออกเนี่ยอันเนี้ยสังเกต อันเนี้ยเฝ้าระวังได้เลยนะคะเพราะถ้าคนปกติเวลาเขานอนหลับเขาก็จะหลับ แล้วก็ตื่นมาอีกทีเช้าอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าคุณพี่ตื่นมาหอบกลางดึกนั่นแหละค่ะ มันอาจจะใช่นะคะ หัวใจของคนปกติจะเต้นอยู่ในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีนะคะ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีแต่ถ้าหัวใจของคุณพี่เต้นตุบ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 อ่ะอันนี้แสดงว่าเต้นเร็วแต่มันต้องดูว่าคุณพี่มีเหตุปัจจัยก่อนที่หัวใจจะเต้นเร็วหรือเปล่านะคะเช่นไปกินแอลกอฮอล์ไปกินกาแฟชากาแฟที่มีคาเฟอีนที่จะทำให้หัวใจอ่ะมันเต้นเร็วนะคะอ่าอันนี้ก็คือเหตุปัจจัยที่เราสามารถ ให้เหตุผลได้ว่าที่หัวใจเราเต้นเร็วเพราะว่าเราไปทานอะไรพวกนี้หรือคุณพี่ตกใจนะคะแต่ถ้าคุณพี่ไม่มีอะไรเลยนะคะอยู่ดีๆแล้วหัวใจเต้นเร็วหรือช้าปกติอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าหัวใจเต้นผิดปกติถ้าหัวใจของคุณไม่ได้เต้นอยู่ในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีถ้ามันเต้นเร็วกว่าหรือมันเต้นช้ากว่าเรียกว่าหัวใจเต้นผิดปกติอันนี้ก็ทราบได้ จากการที่ต้องไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะคะตรวจไม่น่ากลัวค่ะไม่เจ็บเลยนะคะ เคยปูเคยตรวจครั้งหนึ่งเขาก็จะเอาเครื่องมือมาหนีบอยู่ตรง ใต้ราวนมนะคะแล้วก็หนีบอยู่ตรง หนีบเท้าด้วยหนีบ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 นิ้วด้วยแล้วคุณหมอเขาก็จะ ทำของเขาไปนะคะแล้วมันก็คือนอนให้เขาหนีบเครื่องมือเฉยๆนะคะไม่เจ็บไม่ปวดอะไรทั้งสิ้น สบายๆนะคะไม่เจ็บเลยนะคะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจสามารถไปตรวจได้ที่โรงพยาบาลนะคะถ้าไม่มีประกันสังคมก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มแต่ปูคิดว่ามันไม่น่าจะราคาแพงเพื่อไขข้อข้องใจว่า หัวใจเรายังเต้นปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าท่านใดอยากรู้ก็สามารถไปวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้นะคะหกวูบค่ะ วูบ อ่า อยู่ๆตื่นขึ้นมาวูบ หรือทำอะไรเล็กๆน้อยๆแล้ววูบอย่างเงี้ยให้สันนิษฐานไว้ สันนิษฐานนะคะ แค่สันนิษฐาน แต่ต้องเอาเหตุปัจจัยหลายๆอย่างมาประมวลผลรวมกัน หรือถ้าไม่แน่ใจก็ไปคุยกับหมอนะคะ แล้วก็ขาบวมนะคะ ขาบวมก็จะเกิดมาจาก อ่า เลือดส่วนใหญ่จะไหลลงข้างล่างนะคะ ก็คือหัวใจไม่สามารถทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บีบเลือดให้ไปเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกายทางข้างบนและข้างล่างได้ ทำให้เลือดส่วนใหญ่มันไหลลงข้างล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ็ดเทคนิคที่ อยากนำมาฝากทุกท่านที่ติดตามปูนะคะว่า ตอนนี้หัวใจของคุณพี่เองอะปกติหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวปูจะเขียนเป็นสรุปไว้ให้นะคะ มาแปะไว้ในวิดีโอให้นะคะ เพื่อท่านใด มาฟังแล้วรีบๆก็ มาฟังตอนท้ายเดี๋ยว ปูจะ สรุปแล้วแปะให้นะคะ ส่วนบางท่านที่ไม่สะดวกก็คืออ่านข้างล่างก็ได้นะคะ สำหรับท่านที่ สำหรับท่านที่คิดว่าอยากจะบำรุงหัวใจไว้ก่อนนะคะ อยากที่จะ ทำให้ไขมันในเลือดเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ปกติ หัวใจดีขึ้น หลอดเลือดสะอาดขึ้นนะคะ ก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ HRT นะคะ HRT มีสารทั้งหมด เจ็ด ตัว ซึ่งไปซึ่ง คิดค้นและ คิดค้นมาเพื่อที่ แก้ปัญหา หัวใจและหลอดเลือดโดยตรงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นโคเอนไซม์ คิว เทน โฟลิกแอซิด เซเลเนียมนะคะ สารสกัดจากหอยนางรมนะคะ อ่า สารพวกนี้จะ เป็นสารที่ ทำให้หัวใจและหลอดเลือด ดีขึ้นนะคะ อย่างโคเอนไซม์ คิว เทน เป็นสารที่ให้พลังงานกับหัวใจนะคะ ทำให้หัวใจมีแรงทำงาน โคเอนไซม์ คิว เทน เป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่กล้ามเนื้อหัวใจหรือเซลล์หัวใจเขาใช้ในการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับโคเอนไซม์ คิว เทน เป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในอาหารหรืออาหารเสริม อ่า อาหารเสริมหลายๆอย่างนะคะ หัวใจก็จะ อ่า ช่วยชะลอความเสื่อมหรือบำรุงให้หัวใจของคุณพี่ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ซองสีเหลืองนะคะ HRT ถ้าอยากบำรุงดูแลไว้ก่อน สอบถามปูได้นะคะ ในหนึ่งกล่องจะมี สามสิบ ซอง ราคาโปรโมชั่นตอนนี้จะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งกล่องเป็นแบบโอนเงินนะคะ โอนเงิน สามพันสองร้อย บาท หนึ่งกล่องนะคะ หรือถ้าสะดวกให้จ่ายสะดวกจ่ายปลายทางนะคะ ก็จะ สามพันสามร้อย บาทจ่ายปลายทางนะคะ อันเนี้ย ถ้าท่านใดยังไม่มีปัญหาเรื่องไขมันความดันหัวใจสามารถทานบำรุงไว้ก่อนได้เลยนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่เริ่มเอ๊ะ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 มีปัญหาเรื่องหัวใจหรือเปล่า ก็สามารถสั่งไปทานสั่งไปทานได้เลยตอนนี้นะคะ แล้วพร้อมกับถ้าคุณพี่ยังไม่ชัวร์คุณพี่อยากที่จะ อยากที่จะ ให้มันชัดเจนว่าตกลงหัวใจของพี่อ่ะผิดปกติหรือเปล่า พี่ก็ไปตรวจเช็คเลือด แล้วก็คลื่นไฟฟ้าหัวใจที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลนะคะ ถ้าเป็นคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็อาจจะเป็น ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็อยากที่จะฝากเจ็ดเทคนิคนะคะ ที่สังเกตตัวเองได้ง่ายว่าคุณน่ะมี ความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจหรือเปล่านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามปูนะคะ ถ้ามีปัญหานะคะ อยากปรึกษาเรื่องไตเสื่อม เบาหวาน ความดันสูง ไขมันในเลือดสูง หรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องอ่าข้อเข่านะคะ โรคข้อเสื่อมอะไรแบบนี้ หรือนะคะ อ่าอยากที่จะหาสารอาหารสักตัวเพื่อที่จะบำรุงให้ท่านผู้สูงอายุนะคะ บางท่านมีคุณพ่อคุณแม่วัย แปดสิบ ปีขึ้นไปแล้ว เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปแล้ว ท่านเริ่มที่จะ ทานอาหารได้น้อยลง อยากหาผลิตภัณฑ์อาหารสักตัวหนึ่งที่ให้ท่านทานเสริมแล้วทานง่ายแล้ว ท่านร่างกายของท่านนะได้รับประโยชน์จริงๆนะคะ ก็สามารถแนะนำยูมินะคะ ยู เอ็ม ไอ กล่องสีเขียวหรือ HRT ที่เกี่ยวกับเรื่องความดันได้นะคะ HRT ดูแลหัวใจและหลอดเลือด ส่วน ยูมิ ยู เอ็ม ไอ บำรุงตับ บำรุงไตและก็ระบบเลือดนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สามารถปรึกษาปูได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ สอง สี่ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ห้า นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้นะก็ แต่ถ้าเป็นแอดไลน์ก็คือ ไลน์ แล้วก็ แอด ยู เอ็ม ไอ เก้า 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 มีเก้าสามตัวนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ในรายละเอียดนะคะ เผื่อปูพูดไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลที่ปูได้นำมาแชร์จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ถ้ามีคำถามก็สอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ